และนี่ก็จะเป็นตัวของ damage ที่ปอนทำได้ในตัวของปราสาทไอรีนนั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของปราสาทวันอังคาร หรือว่าปราสาทของไอรีนนั่นเองครับ ซึ่งตัวของปราสาทนี้ครับจะมีตัวของไอรีนครับที่สร้างสถานะช็อตไฟฟ้า แล้วก็นอกจากนี้ครับตัวไอรีนทำ damage หนักหน่วงมากๆครับ และยังมีลูกน้องครับที่คอย support ตัวของไอรีนนั่นเองครับ อาจจะต้องระวังให้ดี ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า layer สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop โอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ ซึ่งตัวของปราสาทไอรีน หรือว่าปราสาทโฟดีนาครับ ปราสาทนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากๆครับ เพราะว่าตัวของไอรีนสร้าง damage ค่อนข้างหนักหน่วงมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันจะมีลูกน้องนั่นเองครับ เดี๋ยวปอนจะพามาดูเลย ไอรีนครับ มันจะมีตัวของ damage หลักก็คือจะเป็นตัวของ skill 1แล้วก็ skill 2เนอะซึ่งตัวของ damage ครับ มันจะสร้าง damage 3เป้าหมายที่ค่อนข้างแรงมากๆครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนั่นเองครับ แล้วก็ทำให้มีโอกาสติดช็อตไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็อีกอันนึงครับที่เราต้องระวังโดยเด็ดขาดเลยครับผมก็คือจะเป็นตัวของลุกนั่นเองครับ ซึ่งลุกครับมันจะมีตัวของ skill นี้ครับ เป็นตัวของ skill พุ่งแหลน skill นี้ครับมันจะทำการปาหอกใส่เราใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้คุ้มกันความเสียหายทั้งหมดของทีมบอสนั่นเองครับ หรือว่าตัวของไอรีนและตัวของทีมอีก 2 คนนั่นเองครับ ซึ่งตัวของ skill เนี่ยครับมันเป็นตัวของ skill ที่เราต้องทำการเร่ง turn นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ skill นี้ครับมันจะต่อเนื่องอยู่ที่2 turn นั่นเองครับ เราก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวของ 2 ตัวนี้มาครับมาทำการเร่ง turn นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวของเซล่าหรือว่ามิโฮะนั่นเองครับ ซึ่งตัวของเซล่าครับมันจะมีตัวของ skill ข้างบนครับ skill นี้ จะทำให้ลด turn buff ของเป้าหมายครับอยู่ที่1 turn แต่ว่าถ้าเกิดอัพเป็นตัวของดาวสูงสุดครับมันจะสามารถลดได้ทั้งหมด2 turn นั่นเอง และนอกจากนี้ครับตัวของ mihoyo ครับมันก็จะมีตัวของ skill บนนั่นเองครับที่จะลด turn buff ของเป้าหมายครับอยู่ที่2 turn เช่นเดียวกันครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย สำหรับตัวของทีมนี้ครับตัวที่สำคัญครับจะมีอยู่2ตัวนั่นเองก็คือ 1 จะเป็นโคอี้ครับโคอี้มันจะเป็นตัวของการคุ้มกันไฟช็อตนั่นเองครับ ซึ่งตัวของปราสาทนี้ครับจุดเด่นก็คือการช็อตไฟฟ้านั่นเองครับเราก็เลยต้องทำการคุ้มกันช็อตไฟฟ้านั่นเองและนอกจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเซล่าหรือ mihoyo ครับก็สามารถนำเข้าไปได้ ถ้าเกิดใครที่มีการปั้นตัวของลูรี่มาแล้วใช่ไหมครับก็สามารถใส่ลูรี่เข้ามา แล้วก็ใส่เป็นเซล่า1ตัว หรือว่าเป็นตัวของ mihoyo 1ตัวนั่นเองครับ แล้วก็ตัวของบิกิตครับจริงๆคือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบิกิตครับมันเอามาแค่ทำการตีบอสแรงขึ้นนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะตีบอสให้มันแรงขึ้นครับก็อาจจะต้องใส่ตัวของบิกิตเข้ามาด้วยนั่นเองครับไม่อย่างนั้นตัวของแต้มปราสาทไอรีนครับอาจจะทำได้ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่าไอรีนตีแรงมากๆจริงๆมันทำให้เราอาจจะหายไปทั้งกระดานเลยครับและตัวของปราสาทไอรีนครับมันจะมีความแตกต่างจากปราสาทอื่นเนอะเช่นตัวของปราสาทวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นการที่เราจะกด buff ตัวของ buff นี้ครับในระหว่างที่เราเข้าตัวของด่านที่3ครับเราก็จะทำการกด buff ตัวของ buff วิกฤตนั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้ตีบอสแรงขึ้นแต่ว่านอกจากนี้ครับในระหว่างนี้ครับเราสามารถกด buff ตัวของ buff โคอี้นั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้พลังโจมตีทั้งหมดครับแรงขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับถ้าเกิดใครที่มีตัวของโคอี้นะเป็นอยู่ในตัวของ C6 ครับมันจะยิ่งเก่งกว่านี้ค่อนข้างมากครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวของ skill นี้ครับมีการ buff ตัวของพลังโจมตีและยังมีการ buff อัตรา critical นั่นเองครับถ้าเกิดบางตัวละครครับไม่ได้ปั้นตัวของอัตรา critical มาครับครบ 100% สามารถใช้ตัวของ buff โคอี้นั่นเองครับในการ buff ให้มันเต็ม100แล้วก็นอกจากนี้ครับตัวของของสวมใส่ครับแนะนำว่าถ้าเกิดมีอัตรา critical 100 ได้ยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะทำให้จดมอนได้ไวขึ้นนั่นเองแล้วก็ตัวของความเสียหาย critical ครับค่อนข้างเยอะพลังโจมตีเวทก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนตัวของมิโฮะครับก็เช่นเดียวกันครับอัตราคีเยอะๆเลยแล้วก็ความเสียหาย critical ครับก็ยิ่งเยอะยิ่งดีครับซึ่งภายใน turn ครับจริงๆแล้วครับควรที่จะเอาตัวของมิโฮะนะในการปาดตัวของ wave ที่1และก็ wave ที่2นั่นเองแต่ว่าณตอนนี้ครับทีมของปอนมันยังไม่ได้แรงปอนก็เลยใช้เป็นตัวของเซล่าครับใช้เป็นตัวของ skill นี้แล้วก็ตามด้วย skill นี้นั่นเองครับในการเคลียร์มอนเนอะเดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูกันครับว่าวิธีการในการผ่านด่านของปอนมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตัวของด่านนี้ครับคะแนนอาจจะไม่สูงมากครับเพราะว่าตัวของไอรีนครับ damage ค่อนข้างหนักหน่วงมากๆครับ
เดินเล่นน่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สนุก
ในตอนต้นครับจะใช้ตัวของ skill บนของเซล่านะในการระเบิด wave แรกครับ แล้วก็ wave ที่2ครับจะเป็นตัวของ skill ล่างครับ
กินยานโครงกระดูก
และจากนั้นครับปอนก็จะใช้ตัวของ skill บิกกิตในการ buff เลยนะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอ
เพราะว่าต่อไปครับปอนจะใช้ตัวของโคอี้ในการ buff อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าตัวของปราสาทไอรีนครับ damage ค่อนข้างหนักหน่วงเราอาจจะต้องทำการ buff ก่อนที่จะเข้าตัวของด่านที่3ครับ
หมุน
หลังจากที่เข้าด่านที่3ครับก็สามารถใช้ตัวของ buff ของลีน่าครับในการลดเกราะฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับเราครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับใช้ตัวของ skill ล่างของมิโฮะครับเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับโดน damage เวทได้แรงขึ้น
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ครับ รับไปซะพลังแห่งอัศนี
และต่อจากนั้นครับปอนเห็นว่าไอรีนมันทำ damage แล้วเนอะปอนก็เลยทำการ heal แทนทำการ damage นั่นเองครับเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะตายได้ และสังเกตดีๆครับตัวของลุกเนาะทำการพุ่งแหลนแล้วนั่นเองครับซึ่งเราจำเป็นต้องทำการใช้ตัวของ skill บนนั่นเองครับในการตัดเกาะเพื่อเร่ง turn ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับทำให้ตัวของเกาะหายไป แล้วก็สามารถทำ damage ต่อได้เลยครับ
จงสัมผัสความพิโรธ
ไปซะเหล่าวิญญาณ กัดกินให้เกลี้ยงไปเลย
ซึ่งถ้าสังเกตดีๆครับเราจะทำ damage cri อย่างเดียวเนอะอาจจะทำการโจมตีจุดอ่อนค่อนข้างน้อยครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดมีงบครับก็สามารถไปปั้นตัวของจุดอ่อนได้นั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้ damage มันแรงขึ้น
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
Ready ก้าวชิด
และระหว่างนี้ครับก็สามารถทำการ
หมุน
buff ก่อนได้เลยเพื่อที่จะรอตัวของ skill บิทกิตมานั่นเองครับ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ฉันจะตบรางวัลให้ แทงทะลุให้หมด อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิด
เนี่ยเห็นไหมครับตัวของไอรีนมันทำ damage จนเสือปอนแทบตายแล้ว
จงคุกเข่า
และจริงๆครับตอนนี้ปอนสามารถกด buff ตัวของลีน่าได้แต่เพราะปอนลืมกด ทำการพุ่งแหลนอีกแล้วครับก็สามารถทำการล้าง buff ได้เลยครับ เห็นไหมครับตัวของ turn มันจะอยู่2 turn เนอะแล้วก็ตัวของไอรีนครับมันก็จะมีตัวของ2 turn นี้เช่นเดียวกันครับ
ลิ้มรสพลังของฉันซะ
จงสัมผัสความพิโรธ
ไปซะเหล่าวิญญาณ กัดกินให้เกลี้ยงไปเลย
และใน turn ที่ 60 ครับตัวในกระดานปอนก็แทบจะหมดแล้วนั่นเองครับมันค่อนข้างจะแรงมากๆสำหรับตัวของไอรีน
ก้าวชิด หมุน
และนี่ก็จะเป็นตัวของ damage ที่ปอนทำได้ในตัวของปราสาทไอรีนนั่นเองครับ ค่อนข้างที่จะอาจจะน้อยไปนิดนึงครับผมแต่ว่าครั้งหน้าน่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ซึ่งจากที่ดูแล้วครับผมในตัวของปราสาทไอรีนนะ แล้วก็ตัวของปราสาทอื่นๆในอนาคตครับที่ปอนต้องปั้นครับ ตัวของเซตครับอาจจะต้องทำการปั้นตัวของโจมตีจุดอ่อนเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ทั้ง 2 ตัวเลยทั้งมิโฮะแล้วก็ตัวของเซล่าครับ ซึ่งตัวของเซตเซล่าครับปอนไปยืมตัวของยอนฮีมา แล้วก็ตัวของมิโฮะครับไปยืมตัวของปาดามานั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับถ้าเกิดทำการปลดดาวได้ครับ หลายๆคนก็อาจจะทำการปลดดาวตัวของ C6 ของโคอี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้มีโอกาส critical สูงครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดทำการปลดดาวตัวของลีน่าครับเป็นตัวของ C2 นะ ตัวของ buff ครับ มันจะทำให้ตัวของ passive ของลีน่าครับ เพิ่มความเสียหาย critical ให้กับทีมเลยครับ อยู่ที่ 34%ค่อนข้างที่เยอะมากๆ แบบมาก ๆ เลยครับ และถ้าหากทุกคนไม่มีบิสกิตครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ S ครับ ใช้ในการลดเกราะฝ่ายตรงข้าม คือตัวไหนก็ได้ครับที่จะเป็นการลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามครับ มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย หรืออาจจะทำการพกตัวของราเชลเข้ามาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวของราเชลนี้ครับอาจจะปั้นเป็นตัวของสายจุดอ่อนนะ เพราะว่าตัวของราเชลครับก็จะมีการเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนครับอยู่ที่ 22%แล้วก็นอกจากนี้ครับถ้าเกิดทำการโจมตีจุดอ่อนครับราเชลครับก็มีโอกาสที่จะตีตัวของไอรีนถูกไหมครับ แล้วก็ทำให้ตัวของไอรีนครับสร้าง damage ครับผมลดลงอยู่ที่ 22%กลายเป็นว่าเราจะสามารถยืนได้นานขึ้นนั่นเองค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แต่ก็ต้องวัดดวงอยู่นะ เพราะบางทีครับราเชลอาจจะไปตีตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวของไอรีนนั่นเอง สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไร หรือว่าอยากแนะนำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ